ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง และนี่ก็คือรีวิว สนูปี้ แอนด์ ชาร์ลี บราวน์
Just need to know the secret for doing something great.
What he got
Huh?
was Snoopy.
No dog.
Snoopy and Charlie Brown.
The new kid is coming. She's not that pretty.
The Peanuts นะคะ เป็นการ์ตูนที่ได้รับตีพิมพ์ในอเมริกานะคะ ตีพิมพ์ค่อนข้างจะยาวมากตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ จนถึงปี สองพัน และในปี สองพันสิบห้า เนี้ยเราก็ได้ดูเป็นเวอร์ชั่นของแอนิเมชันหนังเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นค่าย Blue Sky เป็นค่ายเดียวกับที่ทำ Ice Age แล้วก็ Rio มาพูดถึงเรื่องย่อของหนังกันบ้าง เรื่องย่อของหนังก็คือชาลีบราวน์เนี่ยเป็นเด็กที่ไม่มั่นใจในตัวเองเอาซะเลยทำอะไรก็ไม่ค่อยสำเร็จ แต่วันหนึ่งมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งย้ายมาอยู่บ้านตรงข้ามชาลีบราวน์ก็เลยอยากจะหาวิธีที่จะไปคุยกับเขาทำตัวให้มันน่าสนใจ แต่ด้วยความที่ชาลีบราวน์ก็ยังเป็นชาลีบราวน์อยู่ ก็ยังไม่กล้า จนทำให้สนูปี้เนี่ยต้องหาทางช่วยเหลือทำให้ชาลีบราวน์เนี่ยกล้าหาญแล้วก็ไปคุยกับผู้หญิงคนนั้น มาพูดถึงข้อดีของหนังกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือสไตล์ของหนัง ด้วยสไตล์ด้วยโทนของมันเนี่ยยังให้อารมณ์เหมือนเป็น เป็น เป็น original material นะ เป็นเหมือนของ ของต้นฉบับของสมัยก่อนเลย ที่ชอบก็คือเวลามีการเคลื่อนไหวก็มีลายเส้นออกมาแสดงการเคลื่อนไหว เหมือนเราอ่านการ์ตูนจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเด็กหน้าแดงถ้าเรามองดีๆเนี่ยเห็นได้ชัดเลยมันลักษณะมันเหมือนสีไม้ระบาย อันนี้ส่วนตัวก็คิดว่ามันสวยนะคะ เป็นเสน่ห์ของมันที่ยังคงความดั้งเดิมอยู่มาพูดถึงข้อดีข้อที่สองกันบ้าง ข้อดีข้อที่สองคือหนังเนี่ยให้แง่มุมแล้วก็ข้อคิดค่อนข้างจะเยอะ แล้วเนื้อหามันเนี่ยมันก็ดำเนินเรื่องโดยไม่หนักเกินไป มันไม่ดูซีเรียสไม่ต้องบีบคั้นอะไรมากนะคะ ก็คือเป็นดูแบบชิลๆเพลินๆได้ คิดว่าข้อดีโดยรวมนะคะ ส่วนตัวคิดว่าก็มีประมาณนี้นะ พอพูดถึงข้อดีแล้วก็มาพูดถึงข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือ ส่วนตัวคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับสำหรับเด็กค่อนข้างจะเด็กเล็กพอสมควร อารมณ์ขันมันก็แบบเด็กๆเบาๆ แล้วก็หนังเนิบพอสมควรเลย ทำให้รู้สึกแอบเบื่อบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเขาหรือเปล่านะ ด้วยความที่ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยได้อ่าน comic strip มากเท่าไหร่ เท่าที่อ่านก็มีกาฟิลบ้างตอน ตอนที่มันเป็นหนังสือพิมพ์ แต่ว่าสนูปี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้อ่าน เราก็เลยไม่มีความผูกพัน เรารู้จักแค่ตัวละคร เราไม่รู้ว่ามันเป็นเบื้องลึกยังไง ก็คือไม่ใช่แฟนทำให้จุดนี้เราก็คือไม่อิน มันค่อนข้างจะเหนื่อยไปสักนิดหนึ่ง ข้อเสียข้อต่อมาก็คือ ด้วยความที่หนังเนี่ยพยายามจะคงความเป็นต้นฉบับเอาไว้ ยังมีคำพูดหรืออะไรที่ทำให้เรารู้สึก เฮ้ย อันนี้มันเป็นพีนัท อย่างเช่น เขาก็จะพูดว่า oh good grief Good old Charlie Brown หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ยังมี feel นั้น แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยเหมือนกับมันได้มีการอัปเดตอะไรให้มันเข้ากับยุคมากขึ้น อย่างตัวโทรศัพท์เองเนี่ยเขาก็ยังเป็นโทรศัพท์แบบหมุน คือจริงๆแล้วเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องอัปเดตให้มันแบบโอ๊ยเป็นโทรศัพท์มือถืออะไร คืออันนั้นไม่จำเป็นหรอก เพราะว่าหนังบางเรื่องเนี่ยมันจะทำให้มันไม่มียุคก็ได้ ให้มันเป็นแบบ timeless แต่หนังเรื่องนี้มันไม่รู้สึกว่ามัน timeless แต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นเป็นย้อนยุค เป็น old school เกินไปนะคะ ส่วนตัวก็เลยทำให้ไม่อินกับหนังเรื่องนี้ อันนี้ก็เป็นข้อเสียคร่าวๆของหนังเรื่องนี้นะคะ สรุปนะคะ หนังเรื่องนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช่แฟนของการ์ตูน The Peanuts จริงๆ ก็คิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยรอเช่าดูก็ได้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวคร่าวๆของหนังเรื่อง สนูปี้ แอนด์ ชาร์ลี บราวน์ นะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วก็สามารถไปดูคลิปอื่นๆได้ ทางช่องของเราก็จะมีคลิปใหม่ๆนะคะ มาปล่อยทุกวันพฤหัส ยังไงก็ติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ